จากความเป็นมาของการปลูกกาแฟอะราบิก้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดหาไม้ยืนต้น มาให้ราษฎรชาวเขาปลูก ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นกุศโลบาย ที่มีพระราชประสงค์ให้คนกับป่าได้อยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยกัน เพราะการปลูกกาแฟให้ได้ผลดี จำเป็นต้องอาศัยการปลูกให้อยู่ใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ ดังนั้นเกษตรกร จึงต้องดูแลรักษาป่าไว้อย่างหวงแหน เพื่อที่สวนกาแฟของพวกเขาจะได้ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ด้วยกระแสความนิยมในปัจจุบัน ได้ทำให้กาแฟ กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความต้องการสูงอย่างยิ่ง ทั้งในประเทศและในตลาดโลก
สำหรับความต้องการ ในตลาดกาแฟไทยนั้นยังมีช่องยังมีทางอีกมากทีเดียวนะครับ ในความสามารถในการผลิตกาแฟที่มีคุณภาพนั้น เราถือว่าประเทศไทยนั้นมีความสามารถสูงมากในบรรดาเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียน ในเรื่องของ การพัฒนาการในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งว่าทั้งแหล่งวิชาการก็ดีแหล่งปลูกก็ดีแหล่ง ปฏิบัติของเกษตรกรนั้นจะต้องสอดคล้องซึ่งกันและกันนะครับ เราได้มีความพยายามในการที่จะควบคุมคุณภาพ เรามีความพยายามในการที่จะดูแลคุณภาพตั้งแต่ต้นทางก่อนที่จะส่งไปยังโรงคั่วหรือโรงที่จะผลิตกาแฟสำเร็จนะครับ ที่จะออกมาเป็นกาแฟชงดื่มสำหรับผู้ดื่มทั้งหลายนะครับ ปี 2512 2513 เมื่อเริ่มตั้งโครงการหลวงนั้นนะครับ กาแฟเป็นพืชพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ถูกนำมาเพื่อที่จะมาปลูกบนที่สูงนะครับ หลังจากนั้นพัฒนาการของ งานทางด้านกาแฟทางด้านวิชาการทางด้านการส่งเสริม ทางด้านการสนับสนุนก็เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี 2515 นับแต่เริ่มนำกาแฟไปปลูกในพื้นที่อย่างที่ผมได้กล่าวถึงว่าในหมู่บ้านหนองหล่มที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเสด็จไปเยี่ยมต้นกาแฟไปเยี่ยมชาวบ้านที่ปลูกกาแฟปัจจุบันนี้โครงการหลวงก็ยังคงที่จะควบคุมดูแลพื้นที่นะครับซึ่งมีพื้นที่ในจำนวนทั้งหมด 20 แห่งด้วยกันในการที่จะผลิตกาแฟที่มีคุณภาพโดยเราจะใช้นักวิชาการในการควบคุมดูแลโครงการหลวงนั้นเป็นแหล่งวิชาการแหล่งใหญ่แหล่งผลิตกาแฟที่จะสามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างดียิ่งนะครับ ถ้าจะพูดโดยสรุปแล้วนะครับก็อยากจะเรียนว่าตลอดระยะเวลา 48 ปีเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับโครงการหลวงถือว่าเป็นโครงการที่ ได้ดำเนินงานได้พัฒนาตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดในการที่จะสร้าง ความสมดุลในเรื่องของ ธรรมชาติในเรื่องของรายได้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมา ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับกาแฟนั้นก็ถือว่าเป็นพืชพันธุ์หนึ่งในบรรดาพืชพันธุ์ทั้งหลายในการที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนา ชีวิตเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะอำนวยประโยชน์ต่อเกษตรกรบนที่สูงประชาชนคนไทยให้มีชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปครับ
นอกจากผลผลิตที่มีคุณภาพสูงของกาแฟไทย ตลาดกาแฟดิบและกาแฟคั่วที่มีจุดเด่นในเรื่องรสชาติและความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้เป็นที่คาดหมายได้ว่า จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งของประเทศ ซึ่งจะยังคงมีความแจ่มใสไปอีกนาน